ตำกล้วยกินก่อนครับ ใส่บักเขือคืนลงไปนะครับ ขาดบ่ได้เลยครับ คือบักเขือคืน บักนาวครับ น้ำปลา น้ำตาล หวานๆ เปรี้ยวๆ ครับ ขาดบ่ได้ก็คือพระเอกครับ ผงนัว ผงนัว ต่อไปเป็นน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าลงไป ซิมมันก่อนครับ ฟังแต่เสียงก็แซ่บแล้วครับ ซิมมันก่อน แซ่บแล้วครับ แซ่บแล้ว แซ่บแล้วครับ แซ่บแล้ว เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เรียบร้อย น่ากินบ่ครับ มาเลยครับเพื่อนๆ กินตำกล้วยนำกัน